สวัสดีครับ ทีม UNICITY บี บี ซี ซี Innovation ทุกท่านนะครับ แล้วก็ทีม UNICITY Thailand ทุกท่านเลยนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ทีมไหนนะครับ ก็เป็นวิธีการนะครับที่เราจะ gen link นะครับ เพื่อให้เพื่อนของเรานะครับในต่างประเทศได้สมัครสมาชิกอยู่ใน One Code One World ของเรานะครับ ซึ่งรหัสเดียวเนี่ยเราสามารถแนะนำได้ทั่วโลกเลยนะครับ ตามประเทศที่ UNICITY เนี่ยได้ไปทำการตลาดอยู่นะครับ วิธีการเนี่ยไม่ยากนะครับ เราสามารถ gen link ในประเทศต่างๆ ที่เราต้องการได้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะทำในประเทศอิตาลีนะครับ ให้กับทุกท่านได้ดูนะครับอ่ะวิธีการนะครับเราต้องล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับ ในเว็บไซต์นะครับ office dot unicity dot com นะครับ แล้วก็มาหน้าแรกนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตซ้ายมือนะครับ จะมีคำว่า referral link นะครับ ให้เราคลิกไปตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับตรงแถบเมนูซ้ายมือตรงนี้ให้เราเลือกประเทศนะครับที่เราต้องการนะครับ ใครหาไม่เจอก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ อย่างผมอิตาลีเห็นไหมครับ กดปุ๊บก็จะวิ่งมาที่ประเทศที่เราต้องการทันทีนะครับ แล้วก็คลิกนะครับ ซึ่งมีหลากหลายประเทศมากนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลื่อนดูนะครับ ส่วนประเทศไหนที่หาไม่เจอในนี้ อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าไม่มีนะครับ ให้เราทักไปที่ ไลน์ Official Account UNICITY นะครับ หรือ ไลน์ โอ เอ นะครับของ UNICITY นะครับ เพื่อสอบถามดูให้แน่ใจครั้งหนึ่งนะครับ บางที ทางออฟฟิศเนี่ยนะครับมีลิงก์ในประเทศที่เราต้องการนะครับยกตัวอย่างประเทศมาเลเซียนะครับหาในนี้ไม่เจอแต่ขอในนั้นได้นะครับอพอเราเลือกประเทศต้องการเสร็จนะครับ ภาษานะครับเราใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับในการเป็นสื่อกลางนะครับ จากนั้นเราก็เลือกเลยนะครับ ก็มี Feel Great Referral Link นะครับ ก็คือเป็นชุด Feel Great นะครับ หรือเราต้องการเป็น UNICITY Referral Link ธรรมดานะครับ คือการสมัครสมาชิกเข้ามาก่อนนะครับ และให้เขาเข้าไปซื้อสินค้าทีหลังนะครับอ่าซึ่งวิธีการนี้ไม่ยากนะครับ เราก็เลือก UNICITY Referral Link นะครับ จากนั้นตรงด้านบนนะครับ ให้เราเลือก UNICITY นะครับอ่า Enrollment นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าอันแรกเลยนะครับ จากนั้นด้านล่างเนี่ยเราไม่ต้องเลือกแล้วนะครับ ด้านล่างเราไม่ต้องเลือกนะครับ เราเลือกเป็นหน้าเว็บเพื่อทำการสมัครนะครับ เขาก็จะพรีวิวให้เราเห็นนะครับ วิธีการเนี่ยเราสามารถ copy ลิงก์นี้นะครับ ส่งไปให้เพื่อนได้เลยนะครับ โดยกด copy ตรงนี้นะครับอ่ะคราวนี้เราสามารถตรวจสอบลิงก์ได้นะครับ ว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ เรา copy มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็กด Ctrl V กด Enter ได้เลยนะครับ จะสังเกตว่าจะมีรหัสโค้ดของเราเห็นไหมครับ อยู่เห็นไหมครับอ่ะจากนั้นนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับเขาจะเด้งไปหน้าสมัครสมาชิก นะครับ และจะเห็นชื่อของเรานะครับอ่าเห็นไหมครับ รหัสของเราเขาจะไม่ให้เราแก้ไม่ให้แก้ไขเลยไหมครับ ก็จะคือ ผู้แนะนำนะครับ หรือผู้สปอนเซอร์นั่นเองนะครับ ก็คือคุณ กรมีวันเห็นไหมครับอ่าชื่อเรานามสกุลเราเห็นไหมครับอ่าพอเพื่อนเราเห็นปุ๊บเป็นไงครับเขาติ๊ก อ่าโอเคนะครับ จากนั้น เขาก็จะใส่ sponser ID ใช่ไหมครับเนี่ยเขาก็เอาตัวเนี้ยไปใส่ได้เลยบอกเขานะครับ ก็ใช้รหัสเดียวกันนะครับอ่าเนี่ย โอเคไหมครับอ่าพอรหัสเดียวกันเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเขาจะให้ใส่ ตาม step ในการสมัครนะครับอ่าเห็นไหมครับ get start นะครับ ถ้าเขาอยู่ต่างประเทศเป็นไงครับ เขาก็จะเป็น step ของต่างประเทศเขาจะรู้เองนะครับ เราไม่ต้องไปสอนเขานะครับ เพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะเก่ง อ่าเห็นไหมครับ พอกดปุ๊บ ก็จะ next มาที่หน้า ชำระเงินใช่ไหมครับ ก็จะมี เลือกนะครับ select your business start นะเห็นไหมฮะ starter kit นะครับ ก็คือเลือกชุด ที่คุณต้องการสมัครนะครับอ่าก็จะมีชุดอ่าหนึ่งพัน พี วี อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับอ่าเห็นไหมฮะ ซึ่งอยู่ที่เขาเลยนะครับอ่าในชุดดูแลสุขภาพเห็นไหมครับอ่าหรือเราจะเลือกให้เขาตั้งแต่แรกก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่อ่าเขาเรียกว่า feel great นะครับ ดีมากๆนะครับอ่ะก็ไม่ยากนะครับ ก็เดี๋ยวจะยืดยาวเกินไปนะครับ เราก็ลิงก์มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถส่งลิงก์นี้นะครับยกตัวอย่างเดี๋ยวผมลองส่งไปให้กับ ให้กับใครดีอ่าให้กับ ไม่เอาอ่ะโอเคได้ นะครับ อ่า ลิงก์สมัครนะครับ register อ่า อ่า เราต้องไปเอามาใหม่นะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ register อ่า ลิงก์ อ่ายกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราก็ copy ตรงนี้นะครับ กด copy เห็นไหมครับ copy ลิงก์สั้นนะครับเขาย่อลิงก์มาให้เราแล้วนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนได้เลยนะครับอ่ากด Ctrl V เห็นไหมครับ กดส่งปึ้งแค่นี้เองนะครับ จบแล้ว ยากไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ วิธีการ gen ลิงก์ส่วนเพื่อนๆนะครับ จะ gen ในเรื่องของสินค้านะครับ เช่นเราเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เป็น Feel Great เห็นไหมครับ ก็จะเป็นชุด Feel Great นะครับ เดี๋ยวรอนะครับ จากนั้นเราก็เลือกเห็นไหมครับ เป็นอะไรครับ หน้า Home Page หรือ Product Page แล้วแต่เรานะครับ อ่าก็จะมาชุดนี้นะครับอ่าซึ่งชุด Feel Great เนี่ยเป็นชุดที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ให้เขาได้ ดูแลหลาย ๆ ด้านนะครับ ทั้งในเรื่องของหุ่นด้วยนะครับบำรุงสมองด้วยกับเยอร์มาปาเต้นะครับ ก็เป็นชุดที่ เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วเป็นเหมาะมาก ๆ ที่จะเป็นชุดสตาร์ทอัพนะครับอ่ะก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับการใช้ลิงก์ referral link นะครับในการแนะนำต่างประเทศก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ทุกคนทำได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอดีๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ